สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่21 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งมื้อวันศุกร์ที่18กันก่อนพี่น้อง เลขบนนะมันออกกัน69เลขล่างออก42อันนี้ผลมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ ของอาจารย์ไก่เลขวิ่งกอดข้อกันมาเนาะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ ไปฟังคลิปย้อนหลัง เพราะว่าเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นมันเข้า มานำกันดูนะพี่น้องเห็นบ่6กับ9เลขออก69บน เห็นบ่เพิ่นจับคู่93 94 95ถ้ามัก96ก็ให้จับเอานะเห็นบ่ เอา เลขวิ่งกอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาตามกันต่อ จันทร์ที่21 วิ่งบนล่าง 4 8 เน้น 4 เด่น 4 41 43 45 โอ้ 42 42 มันออกไปแล้ว เพิ่นขามเนาะพี่น้องเนาะ 46 47 82 83
เดี๋ยวส่ง KFC ก็หอมเลยนะมันเด้อ
85
เห็ด ก็อยู่แจกกันทำตัวแปลงก็บ่มี
86 มีเลขสามตัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 2 4 6 2 4 7 3โอ้ยสุด 8 2สุดตามเคย เขียนห่างเลยก็ได้ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้น46 47เพิ่นเน้นนั่น เพิ่นเน้นติด4หมดเด้อพี่น้อง ติด8นี่เป็นตัวรอง นะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผมวันจันทร์ที่21 กรกฎาคม 2568ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งรูด4กับ8เด่น4รอง8จับคู่41 43 45 46 47 82 83 85 86เลข3ตัวนี่ก็คือ246 247 382ถ้าพี่น้องมัก8448ก็จัดได้เด้อเพราะว่าเห็นบ่มื้อนึงหั่น6 9มานำกัน เด่นที่46 47 2คู่2หางตัวกันตัวร่อง ก็อย่าลืมพี่น้องถ้าพี่น้องมักหลัก8ก็คือตามนี่ละ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเลข มันหลายคู่เนาะบนล่างไปกลับนี่ก็หลายคู่อยู่ ขอบคุณอาจารย์ใกล้หลายครับผม เอาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงิน เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม